สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกช่อง Ton Stock นะครับ แล้วก็ขอสวัสดีสมาชิก VIP ของเรานะครับทั้ง 4 ท่านนะครับคุณมานาคุณยุวดี คุณโอ๊คคุณ อภิชาตินะครับถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับซึ่งก็เป็นสมาชิกสนับสนุนรายเดือนล่าสุดก็เพิ่งเข้ามานะครับ ก็เพิ่มอีกหนึ่งท่านนะครับรวมเป็น4ท่าน ก็ขอขอบคุณนะครับที่ยังเชื่อมั่นติดตามนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีประเด็นตลาดหุ้นนะครับ ลดลงมาทั้งวันเลยวันนี้ครับร่วงนะครับ ร่วงลงมา 30 จุด 30 กว่านะครับ ก็ทำจุดนะครับต่ำสุดแถวๆ1657นะครับจากแถวๆ 1,700 นะครับนี่คือเซ็ตดัชนี ลงมาทั้งวันนะครับ แล้วก็สิ้นวันสรุปก็ ทุกคนขายนะครับ สถาบันบล.ครับต่างประเทศฝรั่งขายนะครับ3รุม1นะครับ3รุม1รายย่อยเรารับเละนะครับรับเละ เฉียด 5,000 ล้านนะครับมูลค่าแสนกว่าล้านก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา ถ้าเราเจอ วอลุ่มแบบขนาดนี้นะครับแสนกว่าล้านก็ถือว่าหนักหนาสาหัส มันไม่ใช่เล่นๆนะครับเพราะฉะนั้นรายย่อยเราก็ต้อง เรียกว่า เผื่อเหลือเผื่อขาดบ้างนะครับเราอย่าเพิ่ง จัดเต็มผมว่ามันก็เข้ากับจริตผมนะ ผมชอบหุ้นพื้นฐานหุ้นที่มันคุ้มนะครับ หุ้นแพงๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบ ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะมองว่าเฮ้ย มันชอบขาขึ้นมากกว่าแต่ถ้าเป็นแนวถือรับปันผลหรือถือลงทุนเนี่ยเราจะชอบหุ้นขาลงนะครับเพราะว่ามองว่ามันลดราคา หุ้นถูกลงนะครับปันผลเราได้มากขึ้นนะครับนี่คือวิธีคิดที่ผมคิดนะ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึก ไม่เครียดกับเหตุการณ์ในวันนี้นะชอบมากเลยวันนี้หุ้นลงทั้งวันวันนี้นะครับผมก็มาเฝ้าอยู่หน้านี้นะครับมาหน้านี้ หน้างบการเงินนะครับที่ประกาศ หุ้นที่ประกาศงบออกมาช่วงนี้เยอะมากครับทยอยออกมา ซึ่งช่วงที่มันแดงเดือดนะครับผมก็สนใจตัวไหนสมมุตินะครับผมสนใจสักตัวหนึ่งนะ ผมก็จะดูนะครับสมมุติตัวนี้ก็ได้นะครับ SAUCE นะครับซอส ผมก็กดเข้าไปปึ้งนะครับ ผมก็จะรีบประเมินแบบรวดเร็วนะครับโอ้งบเพิ่มขึ้นนะ ดูว่าเฮ้ยเพิ่มขึ้นนะครับจาก 1.5 เพิ่มเป็น 1.7 นะครับก็คือผม เล่นกำไรต่อหุ้นเลยนะครับเป็นจุดที่มันผมให้ความสำคัญมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเขาหารออกมาเฉลี่ยต่อหุ้นแล้วนะครับเป็นเน็ตๆแล้วนะครับนี่คือเป็นผลลัพธ์เป็นเอาพุตที่ออกมาแล้วนะครับ ทั้งปีนะ12 เดือนนะครับปี 63 กับปี 64 ตัวเลขตรงนี้นะครับเราคูณด้วย PE 10 ไปได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปคูณ4ไม่ต้องแปลงจากไตรมาสให้เป็นปีนะเพราะมันเป็นปีอยู่แล้วนะครับเขาสรุปมา12 เดือนเป็นปีอยู่แล้ว เราจะได้ 1.7 เพราะฉะนั้นผมก็คูณด้วย P 10 เท่า ผมก็จะได้พื้นฐานที่ 17 บาท นะครับพอได้ 17 บาทปุ๊บ นี่คือจุดที่ผมตั้งรับ จากนั้นผมก็ไปดูกราฟถูกไหมครับ กราฟหุ้นว่าเฮ้ยราคามันลงมาหรือยังที่ 17 บาท หรือห่างกับ 17 บาทขนาดไหนนะครับ แล้วปันผลเป็นยังไง ผมก็ไปดูพื้นฐานนะครับ นั่นคือจุดที่ผมทำวันนี้นะครับ ผมก็จะสนุกสนานมากเลยเฮ้ยตัวนี้ลงเยอะเว้ย นะครับเข้าไปดูพื้นฐานหน่อย ประเมินราคาพื้นฐานหน่อยเอ้ยเท่าไหร่ ถ้ามันยังลงมาไม่ถึงจุดที่เราจะซื้อเราก็รอไปก่อนนะครับ ส่วนตัวไหนที่มันคุ้มเอ้ยมันลงมาถึงแล้ว เราก็ ตั้งไม้รับแบ่งไม้ซื้อนะครับ เราใช้จังหวะ แบบนี้เป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งหลายตัวยังแพงอยู่นะ ซึ่งเหตุผลที่ผมไม่เครียด เพราะผมมีวิธีคิดแบบนี้ ซึ่งผมมองว่าสิ่งที่เราไม่รู้ นะครับ นั่นคือทำให้เราเครียด เรามาดูในเชิงเทคนิค นะครับเซตในเชิงเทคนิคก่อน นะครับ เพื่อเราเรียกว่าหาความรู้เข้าตัวเรานะครับเฮ้ยมันลงมาแล้วมันโอกาสลงมันลงได้ถึงเมื่อไหร่เท่าไหร่ นะครับนี่คือคำถามที่เชื่อว่าใครหลายคนก็อยากรู้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปฟังคนอื่นนะครับ มากมายนักเราก็ฟังเพื่อประกอบการตัดสินใจ แต่เราสามารถวิเคราะห์เองนะครับได้ ซึ่งทีนี้นะครับผมขอแชร์ตรงนี้นะครับว่าเฮ้ยผมดูยังไงนะครับ ทีนี้ผมก็ดูกราฟเดือนนะครับ ดูภาพรวมแล้วลงมาถึงเท่าไหร่นะครับ ผมมองว่าแนวรับ นะครับ ที่เราจะเข้าซื้อแบบ ซื้ออีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้ครับ 1,600 นะครับ เส้นแนวรับตรงนี้ค่อนข้างแน่น ฐานที่ค่อนข้างแน่นนะครับ 1580 นะครับ นี่คือจุดแนวรับที่1นะครับ จุดแนวรับที่ 2 ก็คือเส้นนี้นะครับ ก็คือเส้นสีเขียว แถว 1,500 นะครับ แล้วก็แนวรับสุดท้ายเลยนะครับ ผมมองจุดตรงนี้นะครับ 1460 นะครับ เส้นสีม่วง นะครับ ผมมองว่าถ้ามันลงมา มันก็อาจจะลงมาได้ถึงจุดตรงนี้นะครับ โอเค นี่คือ เลวร้ายสุด นะครับ ผมมองว่าเลวร้ายสุด อาจจะลงมาได้ถึงตรงนี้ ครับ ถ้ายืดเยื้อยาวนานนะครับ แล้วก็ความสูญเสียเยอะต่างๆนะครับ มันก็ไม่แน่อาจจะลงเร็วร้ายสุดก็อาจจะลงมาได้ถึง 1,200 จุด นะครับ เอาเป็นว่าผมมองจุดตรงนี้เป็นจุดที่โอกาสเกิดขึ้นน้อยมากครับ อย่างมากก็อาจจะมี 1,400 ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือเราได้แล้วความรู้ด้านเชิงเทคนิค หวังว่า 1,200 คงมาไม่ถึงนะครับ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยดูสถานการณ์ไปก่อนว่าที่มันยืดเยื้อมันรุนแรง หรือถ้ามันจบ ภายใน1อาทิตย์นะครับ เหตุการณ์นี้จบภายใน1อาทิตย์สงครามเนี้ยนะครับ แนวรับนะครับ เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆก็อาจจะ 1,500 นะครับ เส้นสีแดง นะครับ หนักมันหน่อยก็ตรงนี้นะครับ อันนี้คือตามความหนักเบาของสถานการณ์นะครับ เป็นจุดแนวรับต่างๆนะครับ นี่ก็คือถ้าเรามองจากภาพ กราฟเทคนิคของเซ็ต นะครับ ผมมองเลวร้ายสุด 1468 แล้วกันนะครับ ผมให้ตัวเลขตรงนี้ 1460 ตรงนี้นะครับ เป็นจุดโซนสะสมนะครับ ถ้ามองจาก กราฟเทคนิค นะครับ บางท่านอาจจะมองว่าไปรับที่เท่าไหร่ดีนะครับ ถ้าเราดูกราฟแล้วผมมองว่าแถวๆนี้น่าสนใจ นะครับ 1460 1462 ตรงนี้นะครับ โอเค นี่คือ เราไม่เข้าใจ อะไรเราไม่รู้อะไรเราต้องไปหาคำตอบในเรื่องนั้นๆถูกไหมครับ เมื่อกี้ในเชิงพื้นฐานเราก็ไปดูงบ นะครับ เชิงกราฟเทคนิคเราก็มาดูกราฟ เราก็ต้องหาความรู้ใส่นะครับ เราจะได้ไม่เครียด นะครับ พอผมดูแล้วผมก็ไม่เครียดแล้ว มันก็ลงได้ไม่เยอะนี่หว่า 1,460 นะครับ ก็อีกว่า 200-300 จุด นะครับ แล้วค่อยมาซื้อตรงนี้อีกทีหนึ่ง ค่อยวางแผนเป็นจุดรับนะครับ และทีนี้สงครามล่ะ สงครามที่มันเกิดจากอะไรนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ตามข่าวนะ ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมเพิ่งมานะครับ เปิดใน Facebook ต่างๆ ก็จะเห็นนะครับ รัสเซียบุกยูเครนนะครับ ซึ่งผมก็รู้ว่ารัสเซียบุกยูเครน ผมก็พิมพ์รัสเซียยูเครนในช่อง Google นะครับ ซึ่งมันก็มีบอกหมดเลยนะครับ ข่าวต่างๆนะครับ รอบวัน แล้วก็ผมก็มาเจอ ผมก็อยากรู้นะว่าสาเหตุที่รัสเซียบุกยูเครนเนี่ย เขาบุกทำไม สาเหตุมันคืออะไรครับ ผมก็อยากรู้ ผมก็กดเข้าไป นะครับ เรื่องอะไรก็ตามถ้าเราไม่รู้เราก็จะเครียด แต่พอเรารู้แล้วเราก็อาจจะโล่งนะครับ หรือไม่อาจจะเครียดหนักกว่าเดิมนะ แต่ว่ามันข้อดีคือเราได้วางแผนถูกนะครับ ทีนี้เราก็สรุป เขาก็มีข่าวสรุปนะครับ รัสเซียยูเครนเนี่ย ผมก็อ่านนะ ผมก็ต้องการรู้ พอเรารู้แล้วเราจะไม่เครียดนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราจะเครียดครับ ทีนี้รัสเซียมันขัดแย้งอะไรกับยูเครน มันเป็นอำนาจนะแย่งชิงอำนาจเชิงยุทธศาสตร์ และข้อพิพาทเรื่องพรมแดน นะครับ ข้อพิพาทเรื่องพรมแดน ผมก็อ่านไปอ่านไป แสดงว่านะครับ รัสเซียติดกับยูเครนถูกไหมครับ ข้อพิพาทเรื่องพรมแดน พอเราอ่านข่าวปุ๊บเราก็เกิด นึกภาพตามนะครับ ถ้าเราจะให้เข้าใจมันเราต้องนึกภาพตาม ถ้าเรานึกภาพไม่ออก ผมก็จะมาใช้วิธีการเปิด Google นะครับ Google Map ในยุคนี้มันช่วยได้นะครับ ผมเห็นแล้วยูเครนอยู่นี่นะครับ แล้วผมก็ ซูม ผมก็จะเห็นว่าอ้าวยูเครน ตรงนี้รัสเซียครับ รัสเซียเห็นไหมครับพื้นที่ ติดกับยูเครนอ๋อข้อพิพาทพรมแดนนะครับ จุดข้อพิพาทนะครับ ทีนี้ โอ้โหมันเป็นสงครามที่มันประเทศติดกันนะครับยูเครนกับรัสเซียเป็นประเทศเพื่อนบ้านกัน สงครามรอบนี้นะครับ มันยืดเยื้อหรือเปล่าครับ ซึ่งผมมองว่าประเทศติดกันเนี่ย มันไม่น่าจะยืดเยื้อนะครับมันควรจะคุยกัน นะครับมันควรจะคุยกัน แล้วก็ใช้สันติวิธีนะครับใช้ เรียกว่า ทางการทูตนะครับ คุยกัน มากกว่านะครับ นี่คือสิ่งที่ผมคิดนะ ผมวิเคราะห์จากเหตุการณ์นะ ผมมองว่ามันอาจจะไม่ใช่ เหตุการณ์ที่จะยืดเยื้อนะ ผมมองว่าอาจจะใช้เวลาสักอาทิตย์ หรือเดือนหนึ่งนะครับ เป็นอย่างมาก ผมว่ามันก็ต้องจบ นะครับ แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือมีการ คว่ำบาตร มีการกดดันทางเศรษฐกิจนะครับ ฝั่งสนับสนุนยูเครนเขาก็จะคว่ำบาตรรัสเซียนะครับ รัสเซียเองก็ เป็นประเทศที่ขายน้ำมันนะครับ มันก็กระทบกันหมดนะครับ นี่ก็คือสาเหตุที่หุ้นตกหุ้นร่วงนะครับ ผมมองว่าเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ มันก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และเดี๋ยวก็ดับไป ครับ ถ้าผมคิดนะครับ สิ่งที่ผมคิดตอนนี้คือผมมองว่ามันก็อาจจะอยู่ ไม่นานนะครับ ผมก็เลยมอง ว่ามันคงจะลงมาได้นะครับ อย่างมากก็ 1462เนี่ยนะครับพอผม ดูข้อมูลจากหลายๆแหล่งหลายๆที่แล้วก็ประกอบกันนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็มารวมกัน มันก็เลยทำให้เราพอมองภาพออก แล้วเราก็พอมองภาพออกปุ๊บเราก็จะวางแผนตั้งรับได้นะครับ มันก็เลยทำให้ความเครียดเราไม่มีครับเราก็ พอเรารู้แล้วอ๋อมันมาประมาณนี้นะครับ ก็ รวบรวมข้อมูลแล้วก็ ดูไปทีละวันวันต่อวันนะครับ พอสมมติข้อมูลเข้ามานะครับ ข้อมูลเปลี่ยนแปลง เช่นเฮ้ยมันยืดเยื้อเว้ยจากที่เราคิดว่ามันไม่ยืดเยื้อมันกลายเป็นยืดเยื้อเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะขยับ แนวรับลงมาต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปตามข้อมูลตาม Data ที่ได้รับโอเคครับ นี่ก็คือ อยากจะมาพูดคุยทักทายกันวันนี้นะครับ ว่าเราจะลงทุนยังไงไม่ให้เครียดนะครับ ก็คือความเครียดเกิดจากความไม่รู้นะครับ ไม่รู้พื้นฐานไม่รู้เทคนิค ไม่รู้ข่าวนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้คือเราต้องไปหาความรู้นะครับ ได้ด้วยตัวเองนะครับ ตามวิธีที่ผมหามานะครับ หรือไม่เราก็ไปอ่านข่าวฟังข่าวนะครับ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราไม่ควรจะเชื่อข่าว นะครับอะไรด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปนะครับ แล้วก็ต้อง ดูจากหลายๆแหล่ง ครับ แล้วก็ วิเคราะห์ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ โอเคครับ ขอทุกท่านอยู่รอดปลอดภัย ครับผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะครับ แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวย ทุกๆท่านนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ